วันนี้ครับเอาพ่อพันธุ์มานำเสนอครับ ตัวนี้นะครับปีที่แล้วได้ยี่สิบกว่าตัวสายต่อนะครับ
ป่าน้ำหนึ่ง
สายต่อดินครับผมไก่ป่าน้ำหนึ่ง ดูครับดู ตัวข้างบนก็สายต่อครับเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหความดุครับผม ปีที่แล้วนะครับ
ไปอยู่แล้ว
เห็นไหมครับ สายต่อครับผมวันนี้เอามาโชว์ครับ ปีที่แล้วยี่สิบกว่าตัว สวยงามครับผมไก่น้ำหนึ่งไก่ต่อน้ำหนึ่งครับ เออตัวเมีย
ไม่พันลัก
ไม่พันหลักครับผม ไม่พันหลัก
สำคัญ
นะครับเสียงขันก็ประมาณนี้ครับ ไก่หมานะครับผมไก่หมาน เห็นไหมครับ
ยังดุเลย
เตะคนนะครับนี่ครับถ้าไม่ได้เตะไก่เตะคนนะครับตัวนี้ เอามาโชว์นะครับวันนี้โชว์อย่างเดียวนะครับ